สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาตะลอนทัวร์ถึง อิมแพค เมืองทองธานีครับ แล้วเราจะไปจอดไหนได้ อิมแพค เมืองทองธานีครับ วันนี้สแตนบายงาน ส่งลงเรียบร้อยแล้ววนหาที่จอดกันครับ มีงานอะไรไม่รู้ครับวันนี้ สัปดาห์วิทยาศาสตร์หรือไงนี่แหละ จอดใต้ถุนตึก หาที่จอดรถเพื่อจะเดินมากินข้าวดีกว่าครับ โอเค เข้าที่จอดรถครับ ขึ้นมาอาคารจอดรถครับเลี้ยวจากฮอมา เหมือนข้างนอกฝนตกครับ เมืองทองธานีครับอาคารจอดรถ ก็จะเห็นวิวทางด่วนครับ ด้านล่าง ลมแรงมากครับ ขึ้นลานจอดมานะครับฝนมาแล้ว ฝนตกอย่างแรงที่เมืองทองธานีครับพี่น้อง ขาวโพลนเลยทางโน้น ก็จะเห็นวิวทางด่วนครับอาคารนี้จะเป็นอาคารหลังที่ติดกับทางด่วนเลย สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้สแตนบายงานที่ อิมแพค เมืองทองธานี ฝนมาแล้ว ขาวโพลนแล้วครับฝนในเมือง รถไฟฟ้า อีกหน่อยมา อิมแพค เมืองทองธานีก็ มารถไฟฟ้าได้ครับ กำลังก่อสร้างอยู่สถานีตรงนี้ เอาเพื่อนๆมาดูวิว นะครับ บน ลานจอดรถชั้นสาม อิมแพค เมืองทองธานีครับผมฝนมาครับพี่น้อง จอดรถเสร็จฝนมา ขาวโพลนมาแป๊บเดียว ฟ้าเปรี้ยงเปรี้ยงมาฝนมาครับ ฝนตกอย่างแรงที่เมืองทองธานีตอนนี้ อุตส่าห์เลือกมุมดีแล้วนะ ฝนสาดครับอยู่บนลานจอดชั้นสามบนลานจอดชั้นสามของเมืองทองครับ ดูวิวทางนี้ครับ อืมฝนอย่างแรงเลยครับ ฝนฟ้าอย่างแรงครับพี่น้อง ฟ้าเปรี้ยงเปรี้ยงเลย อ่าลองใช้โหมดปกติเพื่อจะฟังเสียงลมเสียงฝนเสียงฟ้าชัดๆนะครับ โอ้โห โชคดีที่วิ่งขึ้นลานจอดได้เสร็จ โอ้โห ฝนฟ้าคะนองครับโชคดีที่ขึ้นมาจอดรถข้างบนเรียบร้อยแล้วนะครับขึ้นมาจอดบนลานชั้นสาม ของอาคารจอดรถ ฝนสาดแรงเลย มาชมวิวมุมสูงบนลานจอดรถ เมืองทองธานีครับผม ก็จะเห็น ทางด่วนแล้วก็โครงการก่อสร้างรถไฟฟ้านะครับสถานี อิมแพค เมืองทองธานี กำลังสร้างมาถึงนี้ลงครับฝนลงวันนี้โอ้โหลงแรงด้วยไม่ใช่ลงน้อยๆฝนยังแรงเลย ขาวโพลนเลยครับ โอ้โหสาเลือกมุมด้านนี้ที่คิดว่าลมจะโกกแล้วนะจะไม่ร้อน ฝนตกครับพี่น้อง ย้ายรถกันครับ ฝนมา ฝนสาดครับอยู่ไม่ได้ ต้องย้าย ต้องเลื่อนรถไปฝั่งโน้นครับ สแตนบายงานที่เมืองทองธานีครับทุกคน ฝนมา ต้องย้ายรถมาอีกฝั่งหนึ่งเลย ไม่ได้ลงไปไหนแล้วครับอยู่มันที่รถนี่แหละ สแตนบายงานนะครับ มีงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ที่เมืองทองธานีครับผม จัดไป ต้องเดินเข้าฮอไปหาอะไรกิน ทางเชื่อมก็ไกลอยู่ ที่จอดรถด้านที่ติดกับอาคารทางเข้า มันก็จะหายากนะครับเราต้องมาจอดมุมไกลๆแบบนี้ จะได้มีที่จอดรถสะดวกสะดวก ฝนลงซะเนี่ยโอ้โห โอเคนะครับเพื่อนๆวันนี้พา มาตลอนทัวร์ที่เมืองทองธานีครับงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แต่ก็ไม่ได้ไปดูอะไรเขาหรอก standby รออยู่ที่รถครับ ขี้เกียจเดิน รอว่าจะเสร็จกี่โมงครับ standby งานรอแล้วกันโอเคนะครับหลังจากฝนตกผ่านไป ครึ่งชั่วโมงแดดแจ่มเลยครับ standby งานครับผมถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆชมนะครับ วิวมุมสูงบนลานจอดรถ ก็จะเห็น ทางด่วนแล้วก็โครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ สถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูก็จะมา ที่ตรงนี้นะครับเมืองทองธานี แดดออกแล้วครับ ฝนตกมาเมื่อเช้านี่อย่างแรงเลยทั้งฝนทั้งฟ้า ลมแรงด้วย พอฝนหยุดแดดแจ๋เลย อากาศสุดขั้วจริงๆ จัดไปครับ มีงานคือมีเงินครับผม วันเสาร์เหงาได้ไง วันนี้รู้สึกว่ารถทัวร์วิ่งกันเยอะจังเลยรถแบบนี้น่าจะเป็นรถทัศนาจรของเด็กๆนะครับวันนี้สัปดาห์วิทยาศาสตร์ ไม่ใช่ทัวร์ต่างประเทศนะครับรถแบบนี้ โอเคครับผม bye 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 ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ